สวัสดีครับ สระรัฐบาลครับผม ขุดสระรัฐบาลเพิ่มเงินอีก สองพันห้าร้อย บาทครับ ใหญ่ น้ำณตอนนี้ ณตอนนี้วันที่ สิบสาม เมษายน วันสงกรานต์มื้อแรกครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้ำก็ยังมีหลายอยู่ครับ มื้อนั้นกะ หลานมาเอาปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ ใหญ่พะโล้โตส่ำแขนนี่ฮะ ก็พอได้ต้ม ได้นึ่งกิน สระกว้างประมาณ เบิ่งนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า น่าจะยี่สิบประมาณ อันนี้ ยี่สิบเมตรความกว้างนะ นับได้สิบเก้าแล้วนะ บอกว่ายี่สิบประมาณการสิบเก้า ยี่สิบนี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามสิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สาม สามสี่ สามห้า หก สามเจ็ด สามแปด เก้า เออ นับได้สามสิบเก้า สามสิบเก้า ประมาณเก้าเท้านี่ก็ กะให้มันได้ประมาณหนึ่งเมตร ก็คือ ความกว้างประมาณสิบเก้า ยี่สิบเมตร ความยาวประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเมตรนะครับ กะมีน้ำพอได้ใช้ครับ ปลูกหมากถั่วหมากแตง ปลูกตะไคร้ครับ ปลูก มัน ปลูกแตงโม แตงโมนี่อุปสรรคก็คือกามาจิก กามาจิกหน่วยมัน บ่ค่อยได้กิน สระโครงการ อันนี้ขอประมาณ ไปลงชื่อไว้นำ เจ้าหน้าที่เพิ่นกะ ลงชื่อไว้นำเจ้าหน้าที่เพิ่น ปีที่สาม ปีที่สามค่อยได้ขุดนะ สระ เขาเอิ้นว่าสระหลวงครับผม นี่ปลูกหมากถั่วฮะ นี่ฮะ เดือนเนี้ย เมษายังมีหมากถั่วกินนะ ถั่วตามกินโอเคแม่เราเป็นคนขยัน นั่นกะ มะม่วงหิมพานต์ปลูกประมาณสามปีฮะ ปลูกปีที่สาม ได้เก็บเม็ดมันขายครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงสา มักทั่วหลายโพด ต้นตะเก็บในมันไว้ นี่ พริก ตัวนี้เป็นเอิ่นว่าพริกเครือพริกเครือ เป็นดอกให้เราเด้อ อันนี้มะเขือนี่คืองามแท้ เอาไปใส่กับตำ ตำต่างๆตำมะละกอตำหมักหุ่งตำ หมักแตง จังสัน ตำหมักหุ่งน่ะเด็ด เด็ดเลยโคตรเด็ดเลย เนี่ยสระหลวงครับ ใหญ่กว้างลึก มันก็ดินโยดดินพังแน่ ตามสภาพกาลเวลา น้ำก็ยังมีตลอดนะครับ พอประมาณ นะ ปลูกพริกนะ ตอนนี้แหละ